สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดนำบทความจากสื่อแฟชั่นดังเกาหลีใต้ ELLE KOREA มาแปลให้ทุกคนได้รับฟังกันนะคะ ซึ่งเขาได้เขียนบทความชื่นชมผลงานของสาวๆ BLACKPINK แล้วก็ยกให้พวกเธอเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้หญิงที่ยอดเยี่ยมที่สุดแห่งปีนี้ด้วย ในบทความนี้นะคะเป็นการรวมกันของเหล่าสตรีที่ยอดเยี่ยมปี 2020 ซึ่ง ELLE เนี่ยเขาได้เขียนถึงสี่สาว BLACKPINK เป็นลำดับแรกเลยนะคะ และในเนื้อหาเนี่ยก็มีใจความซึ่งแปลได้คร่าวๆประมาณว่า ทุกคนต้องการ BLACKPINK เกิร์ลกรุ๊ปหญิง ซึ่งปล่อยอัลบั้มเต็มชุดแรกในปีนี้กับ The Album พวกเธอมีสมาชิก 4 คนด้วยกัน ซึ่งแต่ละคนก็เป็นตัวแทนแล้วก็พ่วงตำแหน่งทูตระดับโลกหรือว่าทูตในประเทศ ให้กับแบรนด์ดังอย่าง Celine Chanel Dior แล้วก็ Saint Laurent และยังได้รับการขึ้นปก ELLE US อีกด้วย นี่จึงเป็นข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนว่าอิทธิพลของพวกเธอนั้นไม่ได้อยู่แค่ในประเทศ หรือในภูมิภาคเอเชียเท่านั้น อันนี้ต้องขีดเส้นใต้แล้วก็ย้ำกันชัดๆอีกครั้งนะคะ ว่า ELLE เขาได้บอกว่านี่จึงเป็นข้อพิสูจน์ที่ชัดเจน ว่าอิทธิพลของสี่สาว BLACKPINK ไม่ได้อยู่แค่ในประเทศหรือในภูมิภาคเอเชียเท่านั้น อีกทั้งป๊อปสตาร์จากต่างประเทศ เช่นเซเลนาโกเมสและคาร์ดิบีก็ต่างร่วมงานกับสี่สาวแต่เนิ่นๆ เพื่อเผยให้เห็นถึงภาพเพื่อนหญิงพลังหญิง ทัศนคติและบทเพลง Love Sick Girl ได้ส่งผลให้ The Album ของพวกเธอ เป็นเวทีสำหรับป๊อปสตาร์หญิงที่มีเสน่ห์ล้นเหลือ นอกจากนี้ BLACKPINK ก็ยังแสดงให้เห็นถึงรูปลักษณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปของอุตสาหกรรมดนตรี ซึ่งได้รับการจัดโครงสร้างใหม่ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา และเพื่อแสดงความสามารถของพวกเขาด้วยการปล่อยซิงเกิลแล้วก็มินิอัลบั้มหลายอัลบั้มแทนที่การปล่อยอัลบั้มปกติที่อิงกับอำนาจทุนนั้น BLACKPINK จึงเป็นกลุ่มที่ตรงตามข้อกำหนดทั้งหมดสำหรับแนวโน้มอุตสาหกรรมที่เปลี่ยนแปลงไป และในปี 2021 นี้สมาชิกแต่ละคนก็จะได้รับการเน้นย้ำและแสดงถึงการเติบโตในฐานะทีมต่อไปค่ะอันนี้ก็เป็นบทความนะคะจาก ELLE KOREA เขาเพิ่งลงบทความเมื่อวานนี้เองนะคะ ก็ได้ขิงความโด่งดังของสี่สาวนะคะว่า มันไม่ได้อยู่แค่ในเฉพาะในเกาหลีแล้วนะ หรือว่าใน ประเทศในทวีปเอเชีย แต่ว่าสี่สาวเนี่ยเขาดังไปแบบในระดับโลกแล้ว ก็อย่างที่แอดได้ทำแบบคลิปก่อนหน้าไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เอามาประกอบกัน อันนี้ก็ถือว่าเป็นสื่อแฟชั่นใหญ่อีกสื่อนึงนะคะ จากทางเกาหลีใต้ด้วยที่เขาก็ยังการันตีว่า BLACKPINK คือแบบเกิร์ลกรุ๊ประดับโลกไปเรียบร้อยแล้วนะ อะไรประมาณนี้นะคะ ก็หวังว่าข่าวนี้ที่แอดนำมาแปลให้ทุกคนได้รับฟังกันก็จะทำให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ในวันนี้กัน แล้วก็ถ้าสมมติว่าใครว่างๆนะคะ ไปช่วยกันปั่น MV How You Like That หน่อยนะทุกคน เพราะว่า หลายๆคนนะคะ Blink คือก็อยากให้ MV ตัวนี้เนี่ยเป็น MV ที่มียอดวิว สูงที่สุดในปีนี้ ยังไงทุกคนก็ไปช่วยกันนะคะ อย่างแอดเวลาว่างๆแอดก็นั่งเปิด How You Like That สลับกับเพลงอื่นนะ หรือว่าจะปั่นกับ Lily Film ก็ได้อะไรยังไงก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่พวกเราเลย ยังไงแอดก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ